แนะนำตัวพี่หน่อย
ครับผมไฟป่าจอพัทยาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จอพัทยาครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับผม
อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ครับ ก็มีจอมโหดพลอยขาวครับเพชรเสียเอาครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับผม
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับเจมส์ศักดิ์
ครับ
เคยเจอไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งหนึ่งนานยังอันนี้
ครับ นานแล้วครับ
ตั้งแต่สมัย
สองสองสามปีแล้วครับ
สองสามปีแล้วโอ้โหตอนนั้นแบบมวยเด็กๆเลยดิ
ครับ ครับ
อืมแล้วเป็นไงเจอกัน
แพ้ครับ
ไปพะแพ้เข้ามาแต่ตอนนี้โตแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็น่าจะเข่าครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เล่นเมืองนอกครับ
อืมก็คือไปตามสไตล์เนาะ
ครับตามสไตล์ครับ
อืมแล้วอย่างล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยไว้ที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
ครับ เพชรพนมครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับผม
ชนะเพชรพนมมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ เวทร้อยเจ็ดครับ
วันนี้ต่อยร้อย
สิบเจ็ดครับ
เพราะว่าปล่อยปล่อยมาอันนี้เรามาแทนทั้งคู่เลยใช่ไหมรู้ตัวกี่วัน
ครับ ครับ รู้ตัวสองวันวันเดียวครับ
วันเดียวแต่ก็มีรายการอยู่ไหมจริงๆอ๋อก็คือซ้อมอยู่แล้วแต่นี้ล่นมาเร็วหน่อย
ครับ ครับมีวันที่หนึ่งครับ ครับ ครับ
คือหมายว่า เงินเดือนออก
ครับผม
<laughs> แต่ก็ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อาการสมบูรณ์
ครับสมบูรณ์ครับไม่มีครับ
ไม่มีบาดเจ็บนะ คือพร้อมลุยได้เลย
ครับ
อ้าวแล้ววันนี้เรามีอาวุธอะไรที่มาเสริมที่มาเจอ
ก็ทุกลูกครับ
มาหมดเลยใช่ไหมเสริมมาเต็มที่
ครับ ครับผม
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับ
ก็ หกสิบไฟต์ครับประมาณหกสิบไฟต์
อืมเราคนจัง เราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่นะ
ครับ ฝากเชิญชวนชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับผม
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบใจมากน้องชายครับผม
ครับ ครับเยี่ยมที่นะครับ